สวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่สุโขทัยครับเราจะเดินไปที่สะพานบุญกันครับ
ที่หาเจดีย์
ใช่ที่พามีพระเจดีย์ข้างในไป สูงมากลูก
ข้ามได้ไหม
ข้ามได้ลูก ว้าว
ลงไป
ตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับที่สุโขทัย
ที่วัดครับ
ใช่ครับเรากำลังเดินไปที่สะพานบุญกันครับข้ามไปที่วัด
เดินข้ามได้ไหม
ได้สิครับ
โอ้ โหยเนี่ย
อันนี้เหรอ อันนี้เหมือนเป็นแบบโคมปะลูก
ใช่
โคมไฟใช่ไหมมีไฟอยู่ข้างในนี่ เป็นโคมไฟ อุโบสถวัดตะพังทองครับ ไปเดี๋ยวจะเข้าข้างในกันแล้วไปเตอร์นี่มีสิงห์ด้วยลูกเตอร์นี่ สิงห์
สิง
นี่เห็นไหมมีลูกแก้วอยู่ข้างในด้วยนี่
ที่อยากอยู่ยุบแก้ว
มีลูกแก้วมีลูกแก้วในปากสิงห์ด้วยเห็นไหม
จะดูยุบเก้า
โอ
จะข้อดูยุบเก้า
ตรงนี้ก็มีเดี๋ยวป้าพาให้ดูมาตรงนี้เตอร์นี่ นี่เห็นไหมลูกแก้วในปากสิงห์นี่
หรืออยากดูยุบแก้ว
เข้ามาในอุโบสถนะครับวัดตะพังทองเตอร์ไปลูก
เป็นหนัก
เป็นโซ่ใช่ไหม
เป็นหนักไหม
หนักนิดนึงอ่ะหนูเข้าได้ไหมล่ะ โอ้ว้าว
ป้าอย่าเอาไป
อันนี้คือวัดตะพังทองลูก
มีอม
ข้างบนเขาเรียกว่าฉัตรลูก
เป็นน้ำ
ใช่
เป็นน้ำ
นี่คือพระศิลปะสมัยสุโขทัยลูกหน้า พระพักตร์จะค่อนข้างจะอิ่มบุญมากนะ โอ้ อันนี้ต้นลั่นทมหรือลีลาวดีครับต้นใหญ่มาก นี่ต้นใหญ่เลยพอแล้วลูกวัดมหาธาตุ อ้าว
วันนี้ที่ไหน
วันนี้เราอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยลูก
พระเก่า
ใช่เป็นพระโบราณลูกพระเก่า
พระเก่าที่หาโบราณ
ใช่ลูกไป
ไอ้ต้องเดินหาลงกด
ใช่เราต้องเดินบน อิฐอย่างเดียวนะทางเด้
หายืนดูตรงนั้น
โอ้มีพระยืนอยู่ด้วยเหรอ เอาไปเตอร์ไปที่ เดินไปที่
ไปหาลงกดไหม
จะเดินไปถึงพระยืนได้ไหมเนี่ย
ว่ามันหายก่อนไหม
เหมือนเลยลูกนี่มีเสาอะไรเต็มเลยเห็นไหมนี่เตอร์เสาสูงไหมลูก
เสาสูง ไอ้ที่จะไปถึงนู่นมา
ใช่เมื่อกี้เราไปตรงนู้นมาใช่ไหม
อันนั้นอะไร บาบา บาว่าสวยไหม
เตอร์นู่นก็มีพระเห็นไหมนู่น นู่นก็มีพระอยู่ใช่ไหม
สาธุ
สาธุแล้วยัง
ดูนี่
สาธุแล้วใช่ไหม
โอ้ยอะไรเนี่ย
อ๋ออันนี้พระปรางลูก
มาเป็น ที่ไหน
เป็นที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยลูก
บา อะไรด้วย
อันนี้ศิลาแลงลูก
อันนั้นเต่ายักษ์ไหม
เป็นเสา โอ้ยเสายักษ์เลยใช่ไหมลูก
เป็นคนชอบเป็นอะไร
อ๋อ
เป็นขายลงกด
เป็นเขาวงกตไงลูก
ว้าวมาสวยไหมเนี่ย
ไหนอันไหน อันนี้อะไรอะลูก หินเขาเรียกว่าอิฐลูก อิฐ
เหมือนหายลงกดไหม
เหมือนเขาวงกตเลยเหรอ
จะให้
นี่ไงพระองค์ใหญ่ไปดูสิไป
องค์ใหญ่
พระองค์ใหญ่เลยใช่ไหมลูก
นะคะยาย นะคะทำแบบนี้
ใช่
แล้วถึงได้ทำแบบนี้คะคุณเก่า ป้าเก่าไหม
เก่าสิลูก
ว้าวสวยไหมเนี่ยคะ
พระสวยใช่ไหม
หายไปเป็นหายกด
เออเป็นเขาวงกตดูที่ทางไปไหนต่อได้ ใช่ไหมลองไปดูสิ ตรงนู้นต้องมีพระอีกแน่ๆเลยเตอร์นู่นตรงนู้นมีใช่ไหมในนั้นน่ะ ไปดูสิมีพระอยู่ข้างในไหม ใหญ่ไหม ใหญ่มากเลยเนอะ เตอร์ตัวเล็กเลยอะ เตอร์ตัวเล็กไงเจดีย์ใหญ่มากนี่ว้าว
เป็นอันเนี้ย
ฮะ
เนี่ย
ทำไมอะ อ๋อพระเนี่ยนะเตอร์อยากเป็นพระแบบนี้เหรอลูก
ใช่
เตอร์ไปดูพระองค์ใหญ่ตรงนู้นดิเขาทำมือแบบไหน
เขาทำมือของเจ๊ เขาทำมือยายนี้
ไปดูสิ
เขาเนี่ย
นี่ไงว้าวพระองค์ใหญ่มากเลยใช่ไหมเตอร์
เขาทำแบบนี้
เออปางลีลาหรือปางห้ามญาติลูก
ทำแบบนี้ แล้วมันยังไม่มาเลย
ใคร
มา
ม้ามาแล้วนี่ไง
มันจะ ไม่ตั้งใจไปหาลงกด ไปหาลงกด
มาเดี๋ยวป้าถ่ายให้มามุมนี้ ได้ไปต่อลูก
ไปหาลงกดน่านะ ไปหาอีกทีหนึ่ง
โอ้ตรงนั้นก็มีพระอีกใช่ไหม
ใช่
โอ้ไปถูกไหมเนี่ยทางไปได้ไหมเนี่ย
น่าเป็นหาลงกด
เออเป็นเขาวงกตเลยเหรอ ข้างหลังลูก เลี้ยวขวาก่อนเลี้ยวขวา
พาไปไหนเนี่ย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี้ไปวัดอะไร
ไปดูข้างหลังไงมีอะไรบ้าง
เราเป็นวัดอะไร
เขาเรียกวัดมหาธาตุลูกยังไงมั่งลูก
ชอบไหมคะ
นี่ตรงนี้นะด้านหลังวัดมหาธาตุ สวยมากเลย
หา ไปตรงนี้ก่อน เขาต้องกด เป็นเขาต้องกด
เป็นเขาวงกตเหรอ
ใช่
ใช่สนุกไหม
สนุก
สนุก นี่เตอร์ ข้างบนก็มีพระใช่ไหมนั่นน่ะ
ว่าเหมือนหาต้องกดไหม
ไม่เหมือนลูกที่นี่เป็นวัดโบราณสถานลูก ว้าว
เขาเป็นวัดอย่างนี้เลย
ใช่
เนี่ยว่าเข้าไปเดินเที่ยวปะ ไม่เอา แถวนี้นี่นะ แต่ตรงนี้
นี่ข้างใน ใหญ่ไหมลูก ใหญ่ไหม
ไม่ถาม
นี่เขาวงกตมันอยู่ทางนี้ลูกเดี๋ยวป๊าพาไปแต่มันมืดนะ หนูกล้าไปไหมล่ะ จริงเหรอ นี่ครับบริเวณโบราณสถานวัดศรีชุมครับ อาคารที่ พระประดิษฐานอยู่ข้างในครับอาคารใหญ่มาก